จากกรณีทหารไทยและทหารกัมพูชาปะทะกันที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ผลปรากฏว่าทหารฝ่ายกัมพูชาตุยไปหนึ่งนาย แล้วล่าสุดมีการรายงานข่าวจากฝั่งกัมพูชาว่ามีทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตุยไปเพิ่มไปอีกหนึ่งรายกลายเป็นสองรายแล้วนะครับ หลังจากนั้นทางฝ่ายกัมพูชาก็ขอเจรจากับฝั่งไทยนะครับตามรายงานข่าวที่ก่อนหน้านี้ได้รายงานไปแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือว่าการปะทะครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยประมาณสิบกว่านาทีนะครับ จากนั้นกัมพูชาก็ขอเจรจาทันทีเลย เหมือนวางแผนไว้อยู่แล้วนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการปะทะกับทางฝั่งไทยนะครับก็จะขอเจรจาทันทีเลย เพราะที่ผ่านมาดูเหมือนทางฝั่งกัมพูชาพยายามยั่วยุทางฝั่งไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่หน่วยประสานงานประจำพื้นที่กองทัพภาคที่สอง สำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง นำโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พบกับพลเอกเมาโชพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชา โดยการประชุมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ซึ่งต่อมาทั้งสองประเทศก็ได้ออกแถลงการณ์ผลการเจรจาในครั้งนี้ออกมา เดี๋ยวเราลองไปดูแถลงการณ์ของแต่ละฝ่ายกันดูนะครับว่าแต่ละฝ่ายนั้นมีเนื้อหาของบทแถลงการณ์ของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยทางเพจของทีมโฆษกกองทัพบกของประเทศไทยนะครับ ได้เผยแพร่ข้อความไว้ในเพจของทีมโฆษกกองทัพบกไว้ว่าผลการเจรจาผบทบไทยกัมพูชาสามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้ง พร้อมใช้กลไก เจ บี ซี ในระดับรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาในพื้นที่ชายแดน พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเผยว่าวันนี้นะครับวงเล็บวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ น.พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกและคณะเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อพบปะหารือกับพลเอกเมาโชพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาและคณะฝ่ายกัมพูชาในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งในวันนี้การพบปะเจรจาต่อเนื่องหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาได้พูดคุยผ่านระบบ วี ที ซี เมื่อวานนี้วงเล็บ ยี่สิบแปด พค หกแปด โดยผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียกำลังพลจากเหตุการณ์ปะทะและเน้นย้ำถึงความให้ความสัมพันธ์ต่อเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศที่ต้องการให้มีการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้ง พร้อมแสดงจุดยืนสนับสนุนการพูดคุยเจรจาด้วยสันติวิธีในการหาข้อตกลงร่วมกัน และยืนยันว่าฝ่ายไทยจะไม่มีการลุกลานอธิปไตยของกัมพูชา พร้อมย้ำว่าการเจรจาครั้งนี้จะส่งผลดีต่อประชาชนของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ ส่วนกรณีข้อขัดแย้งบริเวณช่องบก กองทัพบกไทยและกัมพูชามีความเห็นร่วมกันในการใช้กลไกในระดับรัฐบาล ผ่านการประชุมของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ในการเร่งแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งผลการประชุมคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในอีกสองสัปดาห์โดยปัจจุบันกำลังทั้งสองฝ่ายที่เคยปะทะที่บริเวณช่องบกได้ถอยออกจากพื้นที่ขัดแย้งแล้ว ถือเป็นการคลี่คลายความตึงเครียดระหว่างกัน ทั้งสองฝ่ายมีความเห็นพ้องในการใช้กลไกคณะกรรมการร่วมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดน หรือ อาร์ บี ซี เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยที่อาจค้างคาและส่งเสริมกลไก เจ บี ซี ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้บัญชาการทั้งสองฝ่ายได้บรรลุว่าจะกำหนดดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาย้ำว่าในส่วนของกัมพูชาหากมีกำลังพลนายใดฝ่าฝืนข้อตกลงที่ได้หารือร่วมกันในวันนี้จะดำเนินการย้ายออกจากพื้นที่ทันที และยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาสามารถควบคุมและสั่งการหน่วยงานทุกหน่วยได้อย่างเด็ดขาด การพบปะเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทหารบกไทยและกัมพูชาในครั้งนี้บรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีสามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากพื้นที่ขัดแย้งและคงกำลังอยู่ในพื้นที่ตั้งเดิมรอผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ในระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัดโดยกองทัพบกจะยังคงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานด้านต่างๆเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนต่อไปศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกโดยทีมโฆษกกองทัพบกลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็เป็นเนื้อหาจากเพจของทีมโฆษกกองทัพบกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ จะเห็นว่าข้อความที่ออกมาเนี่ยมีมุมมองไปในทิศทางบวกนะครับ แต่หลังจากนั้นนะในเวลาเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาก็มีการออกแถลงการมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามข้อความแถลงการของกัมพูชาดูว่าเขามีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างโดยทางเพจของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกแถลงการว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดกองทัพเขมรภูมิลินได้ออกแถลงการเกี่ยวกับการประชุมหารือระหว่างกัมพูชาและไทยซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปะทะกันด้วยอาวุธระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้าโดยเป็นการหารือระหว่างพลเอกเมาสุพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาและพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกไทยณสำนักงานประสานงานกิจการชายแดนกัมพูชาไทยที่จุดผ่านแดนช่องจอมโอนเสม็ดในแถลงการของกองบัญชาการทหารสูงสุดกองทัพเขมรภูมิลินได้ระบุผลการเจรจาไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทั้งสองฝ่ายจะดำเนินการแก้ไขสถานการณ์ตามกลไกที่มีอยู่แล้วเช่นกรรมาธิการชายแดนร่วม เจ บี ซี คณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไปกัมพูชาไทย จี บี ซี และบันทึกความเข้าใจคศสองพันว่าด้วยการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างกัมพูชาไทยเพื่อให้ชายแดนของทั้งสองประเทศเป็นเขตแดนแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือและการพัฒนา สอง ทั้งสองฝ่ายจะยังคงบริหารจัดการสถานการณ์ตามสภาพเดิมรักษาความอดทนและแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านคณะกรรมาธิการชายแดนร่วม เจ บี ซี ที่มีการประชุมภายใน สองหรือสาม สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ สาม ฝ่ายกัมพูชาเสนอให้ทั้งสองฝ่ายเคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งกันและกันและหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่นในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า สี่ ฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอนทหารหรือยืนประจำการโดยไม่มีอาวุธณจุดที่เกิดการปะทะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวฝ่ายกัมพูชาได้ประจำการอยู่ก่อนที่จะมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจคศสองพันว่าด้วยการสำรวจและกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างกัมพูชาไทยทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบและรับรองทั้งสี่ข้อข้างต้นและการเจรจาได้สิ้นสุดลงเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีในวันเดียวกัน จะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายแถลงการไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะพอมาดูฝั่งกัมพูชาเอ๊ะทำไมมีข้อสี่เพิ่มเข้ามานะครับ สองสาม ข้อแรกเนี่ยโอเคเนื้อหาใกล้เคียงกันแต่ว่าพอมาข้อที่สี่เนี่ยมันไม่ใช่ละมันเป็นการยืนยันเลยว่าเขาจะไม่ถอนนะครับโดยอ้างว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยฝ่ายกัมพูชาได้ประจำการอยู่ก่อนที่จะมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจคศสองพันหรือว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองตรงนี้ชัดเจนเลยมันเป็นการพูดคุยกันในที่ประชุมระหว่างผู้นำของทั้งสองฝ่ายด้วยทำไมที่น่าแปลกใจคือทำไมฝ่ายไทยไม่มีใครแย้งข้อนี้เลยเหรอครับหรือว่าในที่ประชุมไม่มีการพูดคุยข้อนี้แต่เขมรไปใส่เองหรือไงซึ่งมันก็ไม่น่าเป็นไปได้ป่ะผมเข้าใจว่าทางเขมรเองเนี่ยต้องการเรื่องนี้แหละนะครับก็คือว่าพยายามยั่วยุที่ผ่านมาเนี่ยพยายามยั่วยุให้มีการกระทบกระทั่งกันเนี่ยพอมีการกระทบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีการขอเจรจาพอเจรจาก็สแตมป์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยข้าไม่ถอนนะและข้าก็บอกไปแล้วด้วยในที่ประชุมยืนยันไปแล้วแล้วฝ่ายไทยไม่มีใครค้านเลยเหรอครับหันมาดูถ้อยแถลงของฝ่ายไทยจะค่อนข้างสวยหรูแล้วก็ดูหอมหวานมากจับมือกันเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันต่างฝ่ายต่างถอยคนละก้าวแต่ไงหันมาดูทางฝั่งกัมพูชามันออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเขาค่อนข้างดึงดันแข็งกร้าวมากข้อสี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ กัมพูชาเนี่ยต้องการใส่มาเลย และมีการลงท้ายไว้ด้วยนะครับในถ้อยแถลงการของกัมพูชาเนี่ยว่าทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบและรับรองทั้งสี่ข้อข้างต้น ตรงนี้ไงครับที่มันน่าแปลกใจเพราะว่าของฝั่งไทยเราไม่มีข้อความที่เป็นลักษณะแบบข้อสี่ของกัมพูชา แต่กัมพูชามีและมันก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายเห็นชอบและรับรองทั้งสี่ข้อข้างต้น ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทางฝั่งกัมพูชาต้องการจะเอาไปใช้ในอนาคตหรือเปล่า ล่าสุดนะครับทางเพจทีมโฆษกกองทัพบก ก็ได้ล่อนแถลงการฉบับใหม่ออกมา ทีนี้ทำเป็นสองภาษาเลย มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ โดยข้อสี่ก็ยังมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกับทางฝั่งกัมพูชา คือข้อสี่ของไทยเนี่ยบอกว่าการพบปะเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทหารบกไทยและกัมพูชาในครั้งนี้ บรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดี สามารถบรรลุข้อตกลงในการถอนกำลังออกจากจุดที่ปะทะ และคงกำลังอยู่ในที่ตั้งเดิม รอผลการประชุมคณะกรรมาธิการ เขตแดนร่วม เจ บี ซี ในระหว่างนี้ผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยกองทัพบกจะยังคงติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมในการดำเนินการด้านต่างๆ เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนต่อไป จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับของเดิมนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าทำเป็นสองภาษาแล้วก็ออกเป็นหนังสือแบบเป็นทางการเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆทางฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาไม่ตรงกัน ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะข้อที่สี่ของกัมพูชากับข้อที่สี่ของไทยไม่เหมือนกันท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นของท่านลงมาด้านล่างได้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ